เจ้านายคะงานเลี้ยงวันเกิดท่านประธานกำลังจะเริ่มแล้วนะคะ
ฉันสั่งเสื้อสูทไว้แล้วกำลังจะไปเอาไม่ต้องเป็นห่วงนะไม่สายแน่นอน
คุณนายคะ นี่เป็นผ้าไหมที่ดีที่สุด ทอด้วยมือและช่างฝีมือที่สุดยอดที่สุดเป็นคนตัดเลยนะคะ เชื่อว่าท่านประธานของคุณนายเนี่ยต้องชอบแน่ๆเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
เนี่ยค่ะแต่จริงๆนี่ดีมาก
สวัสดีค่ะ ฉันมารับเสื้อสูทที่สั่งตัดเอาไว้ค่ะ
ที่สำคัญนะคะ คุณภาพแบบเนี้ยทางเราจะขายให้กับเฉพาะลูกค้าที่เป็น วี ไอ พี อย่างคุณนายเท่านั้นนะคะ
คุณคะ ฉันมารับเสื้อสูทที่สั่งตัดเอาไว้ค่ะ
นี่คุณไม่เห็นเหรอว่าฉันดูแลลูกค้า วี ไอ พี อยู่ คุณนายคะ สูทชุดนี้เราให้ดีไซเนอร์ระดับประเทศเป็นคนออกแบบเลยนะคะ
นี่มันเสื้อสูทที่ฉันสั่งตัดนี่คะ
สารรูปอย่างคุณเนี่ยนะ จะมาสั่งตัดชุดสูท ดูสารรูปตัวเองด้วยนะ ฉันไม่ไล่แกออกจากร้านก็บุญแค่ไหนแล้วที่จะมาพูดมากอยู่แถวนี้ คุณนายคะ พวกนี้มากเลย
นี่คือใบเสร็จสูทนี้ฉันจ่ายเงินแล้ว นี่คุณ
เธอไปเอาใบเสร็จปลอมมาหลอกคนอื่นงั้นเหรอ ทำไม ไม่พอใจ เธอจะทำอะไรฉัน
ใครกล้ามาหาเรื่องในร้านผม
ผู้จัดการคะผู้หญิงคนนี้มาหาเรื่องค่ะ หาว่าสูทชุดนี้เป็นของเขาที่สั่งตัดไว้
อ๋อคุณเหมย
คุณเหมย
ทำไมคุณเหมยมาเอาเองล่ะครับ
ใช่ ฉันมาเอาเสื้อสูทฉัน พนักงานคุณไม่สนใจฉันไม่พอ ยังเอาเสื้อสูทฉันไปขายต่อให้คนอื่นอีก
เออผมต้องขอโทษด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจัดการให้เลยนะครับ ยังไม่รีบขอขอโทษคุณเหมยอีก
ขอโทษจริงๆนะคะคุณเหมย ขอโทษจริงๆค่ะ
คุณไม่รู้เหรอคุณเหมยเนี่ยเป็นลูกค้า วี ไอ พี ของเราเลย
ขอโทษจริงๆค่ะคุณเหมย ขอโทษจริงๆค่ะ
คุณนายครับ ชุดสูทนี้เป็นชุดที่คุณเหมยเขาสั่งตัดเอาไว้นะครับ ยังไงก็
แล้วยังไง คุณมีหลักฐานเหรอว่าชุดสูทนี่เป็นของเขา
ก็ใบเสร็จคุณฉีกไปแล้วไง
ฉันฉีกใบเสร็จ แล้วไหนอะหลักฐานว่าฉันเป็นคนฉีก
คุณนายครับ ในร้านของเรานี่มีกล้องวงจรปิดทุกจุดเลยนะครับ
มีอะไรกะ คนเยอะรังแกคนน้อยเหรอ
ที่รักดูสิ พวกมันนะรุมรังแกฉัน
ไม่ต้องกลัว ใครบางอาจมารังแกเมียกู รู้จักเปล่า โชคอ่ะ
เอ่อ คุณโชคครับ
เรื่องเกิดที่ร้านมึง บอกมาสิว่ามึงจะเอายังไง
เอ่อ คุณโชคครับ พอดีมันเป็นเรื่องเข้าใจผิดเล็กน้อยอะครับ
มึงนี่เหรอกล้ารังแกเมียกู
ก็ภรรยาคุณเป็นคนแย่งเสื้อสูทจากฉัน แล้วก็ฉีกใบเสร็จของฉันด้วย
สารรูปอย่างมึงนี่นะ มีปัญญาซื้อเสื้อผ้าแพงขนาดนี้ ยังหาว่าเมียกูฉีกใบเสร็จมึงอีก ไหน มีหลักฐานไหม
หลักฐานก็กล้องวงจรปิดไงคะ
กล้องวงจรปิดเหรอ
เอ่อ คุณเหมยครับ กล้องวงจรปิดเสียแล้วล่ะครับ
ตอนนี้หลักฐานอะไรก็ไม่มีแล้ว คุณยังจะพูดอะไรอีกไหม
ได้ สูทฉันไม่เอาแล้วก็ได้ งั้นฉันขอเงินคืน
เอ่อ คุณเหมยครับ จะคืนเงินต้องมีใบเสร็จด้วยนะครับ
ถ้ากูเป็นมึงนะ กูขับมอเตอร์ไซค์หนีไปแล้ว กูไม่มาอยู่ตรงนี้ให้ใครขี้หน้าหรอก
รีบไปกันเถอะที่รัก งานเลี้ยงท่านประธานก็ใกล้จะเริ่มละ
คราวหน้าคราวหลัง ก็ระวังด้วยล่ะ
ฮัลโหลถิง ฉันมีเรื่องนิดหน่อยอ่ะ เออเดี๋ยวถิงช่วยเอากล่องแว่นให้ฉันด้วยนะ เดี๋ยวฉันจะไปเดี๋ยวนี้แหละ อืม
สุขสันต์วันเกิดนะครับท่านประธาน ขอให้มีความสุขมากๆนะครับ นี่เป็นของขวัญที่ผมกับภรรยาเตรียมไว้ให้นะครับ
ขอบใจนะ
ลองดูครับว่าท่านประธานชอบไหม
สูตรนี้
ชุดสูทนี้สั่งตัดเป็นพิเศษค่ะ ท่านประธานลองสวมดูนะคะ ว่าใส่ได้พอดีไหม
ขอโทษที่มาสายนะคะ นี่เป็นของขวัญวันเกิดค่ะ เป็นแว่นตารุ่นอนิเมนเต็สุขสันต์วันเกิดนะคะ
ก็แค่แว่นตาธรรมดาธรรมดามีหน้าเอามาให้ท่านประธาน
ของขวัญอะไรก็ไม่สำคัญหรอก สำคัญคือเป็นของขวัญที่น้องสาวผมให้ผม ผมชอบทั้งนั้นแหละ
ท่านประธานครับ เธอเป็นน้องสาวของท่านประธานจริงเหรอครับ
ใช่ พวกคุณรู้จักกันเหรอ
รู้จักกันดีเลยค่ะ แย่งเสื้อสูทฉันไม่พอ ยังฉีกใบเสร็จของฉันอีก เรารู้จักกันแบบลึกซึ้งเลยค่ะ
ท่านประธานครับ เป็นเรื่องเข้าใจผิดนะครับ
เข้าใจผิดงั้นเหรอ นี่พวกคุณจะหาว่าน้องสาวผมใส่ร้ายพวกคุณใช่ไหม ต่อไปนี้ ใครกล้าร่วมงานกับสองผัวเมียนี้ ถือว่าเป็นศัตรูกับผม
กับข้าวตั้งเยอะแยะทำไมกินมาม่า
ไม่มีอะไรอ่ะ พี่แค่อยากกินเฉย
ไม่ต้องไปสนใจ ปล่อยให้มันกินไป
พี่นี่ก็สามวันแล้วนะทำไมพี่ยังกินแต่มาม่าทำอะไรให้ก็ไม่กินเลยพี่เป็นอะไรของพี่เนี่ย
ๆไม่มีอะไร สงสารวันนี้พี่รู้สึกเบื่ออาหารอ่ะ
งั้นพรุ่งนี้เราไปหาหมอกันไหม
ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวพี่ก็ดีขึ้นเอง
เอาพี่วันนี้ก็ไม่กินอีกแล้วเหรอ
ไม่กินอ่ะ
มา แม่ช่วย
แม่คะเย็นนี้อยากทานอะไรดีคะ
อืม ไม่เป็นไร เดี๋ยวเย็นนี้แม่ทำให้กินเอง หนูเหนื่อยมาทั้งวันแล้วนี่ ไปพักผ่อนเถอะ
ค่ะ
นมอุ่นๆดื่มซะ
ไม่เป็นไรค่ะแม่แม่ดื่มเลยค่ะ
ดื่มเถอะ เดี๋ยวมันจะเย็นซะก่อน
ขอบคุณค่ะแม่ที่รักไม่รู้ช่วงนี้แม่เป็นอะไรดีกับฉันเป็นพิเศษเลยอะ
จริงเหรอ
จริงสิแถมยังช่วยฉันทำกับข้าวทำงานบ้านอีกจนฉันรู้สึกเกรงใจเลยอะ
แม่ดีกับเธอก็ดีแล้วไม่ใช่เหรอ รีบๆนอนเถอะ ที่รัก พรุ่งนี้ผมอยากกินต้มยำกุ้งแล้วก็ปลานึ่งมะนาวอ่ะ
อาการเบื่ออาหารของพี่หายแล้วเหรอคะ
หายแล้วครับ แม่ แม่ช่วยดีกับเชอหน่อยไม่ได้เหรอ แม่ใช้งานเขาหนักขนาดนี้ ยังให้เขากินแต่มาม่า เชอเขากำลังตั้งท้องหลานให้แม่อยู่นะ
กินมาม่าแล้วมันเป็นยังไง มาม่ามันก็มีประโยชน์นี่
กินมาม่าแล้วมีประโยชน์ใช่ไหม ได้ งั้นตั้งแต่วันนี้ไป ผมจะกินแต่มาม่า